One two ไก่หนีมือ สกปรกเอ๊ะขี้ไก่ อี สวัสดีจ้าวันนี้ก็พ่อกับช่อนนาตัง Channel วันนี้เขาก็ขี่มาลักไก่ปูเด้อจ้ะว่าปูอ่ะบ่ให้ลักอยู่แล้วเด้อจ้ะแต่เขาอยากลักมื้อนี้เขาก็เลยหน่าเบื่อเบื่อเขาก็เลยแบบอยากมาลักไก่ปูนินพี่นะมื้อนี้พี่นานาบ่อยู่เพราะว่า พี่นานาไปหมองไปเล่งหมองเฮ็ดหยังเด้อจ้ะหมองเฮ็ดหยังแม่เด้อจ้ะเพราะว่าสลับกันไปเนาะเออมาเฮาก็ก็เลยสิมาลักจับไก่จ้ะมีไก่มันบิ่งออกไปข้างนอกพร้อมเด้อจ้ะเฮาก็สิมาพาชมสวนพร้อมเด้อจ้ะแต่เฮาต้องมาจับไก่ก่อนเฮาไปจับไก่ก่อนเด้อ แต่ต้องกดติดตามช่องนาตัง Channel พร้อมเด้อจ้ะถ้าอยากจับไก่แล้ว ก็ไปเบิ่งกันเลย ไปกันเลยบอกไก่มา ค่อยๆ ไก่ไก่ เงียบๆดูจ้ะทุกคน เงียบๆดูเงียบๆดู โอ๊ยนาน เงียบๆทุกคน เอาก็สิไป ไปจับก็ค่อยๆย่องไปเลยในในตัวที่แบบเขามาบ่ได้ เห็นบ่จับไปกัน มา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 แล้ว เงียบๆนะ เงียบๆเด้อทุกคน หรือว่าสิจับลูกเจี๊ยบมาได้ด้วยจ้ะ มันมาหาเขาเอ้ยมันไปแล้ว มันไป ยังยังเด็กตัวนั้นมัน มันตัวนี้เดินออก มันมีลูกเป็ดพร้อมด้วยจ้ะนะเดี๋ยวจะพาไปชอบนี่นี่ เดี๋ยวไปจับลูกเป็ดกันนะ เอาไปจับหมูพูดดิ เหม็นมากเลยดิจ้าเขาไปจับดูสิ ไก่ไม่ได้อย่างเด้อ ปากมันปากมัน ปากมัน โอ๊ยมันวิ่งหนี จับเป็ดก็ได้วะเป็ดมันเดินไป ตามเป็ดไปด้วยจ้ะ ตามเป็ดมันไปเลยมันแรงมีแบบ เลยสิเลยตาไปค่ะ บ่เอาตรงที่ไหนนี่มันเหม็นคืนเขาต้องจับรอบๆนี่เลยจ้ะฟันชู ใช่หนีไปเลย โอ้ย พวกเนี้ย มีตัวหนึ่งอยู่ ถ่ายงาน เดี๋ยวดิ อย่างนี้ไหมล่ะ อย่างนี้ มี ยังไม่ได้เห็นอย่างเลยเด้จ้ามันก็เลยหนียังไม่ได้เห็นอย่างเลยเฮ้ย จับ เปิดไอ้โอ๊ยเปิดกูก็ไม่ได้วิ่งสิตัว ไก่ ไก่นี่แม่ มาตังจับบ่ได้ให้แม่มันออกดู ขอโทษนะจ้า ขอโทษ อันนี้ก็เป็นบ้านไก่ด้วยจ้า อันนี้ก็เป็นบอกว่ามันมีใครติดด้วยจ้าเขาก็ พาง่ายไปเรื่อยเลยจ้า มัน เงียวไก่เอ้ยขี้เอ๊ะมันขี้ไก่ เดี๋ยวจะ โอ้ยตั้งอยากจับมันนะ อยากจับอ่ะ อยากจับจ้า ค่อยๆไป ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบเดี๋ยวเขาก็ที่ไปจับตัวไก่ตัวง่ายๆก่อนเลยนะจ๊ะเมื่อกี้เขาจับไก่น้อยๆเพราะอะไรเพราะว่าแม่มันเฝ้าเขาเนี่ยแต่เขาก็เขาก็เลยสิไปจับไก่ที่มัน ง่ายแล้วเดี๋ยวจับไปก่อน ไปกันเลยจะจับโอ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ว่า มันนี่เก็บราคาดีกว่าแต่มันแซ่บๆนี่จ้ะเออเราเห็นไปเลยเนาะพอกินจะค่อยกินก็ได้มันมีหลายหลายอยู่ในบ้านเขาจ้ะเนี่ยเดี๋ยวจะจะพูดเขา เราทำด้วยจ้ะ ไปละ โอ้ยกำลังจะแรกจับเลยจับมันไหมด้วยจ้ะถ้าเขาจับไม่ได้ก็สิแล่ไล่คุมมันเลยด้วยจ้ะไปกันเลย เดี๋ยวถ้าแบบจับไม่ได้เดี๋ยวมาสิมาสรุปกันด้วยจ้ะ เงียบด้วยจ้ะ เขาจะเรียกการด้วยจ้ะ มาตามมาเลยนี่ต้องตามมาเลย ถ้าเขาไม่ได้เขาจะเอากิ่งไม้นี่ตีมันเลยด้วยจ้ะ ไปนั่น อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ จะมีสองตัว สามตัวไปได้ตัว ทำท่าแบบพูดดีด้วยจ้ะ น้ำอย่างเนี้ย น้ำไก่ขี้ไก่หรือเปล่า เอ๊ะสกปรกเอ๊ะขี้ไก่ อี โอเค วันนี้เขาก็อดกินต้มไก่เลยนะจ้าอุตส่าห์ว่าสิมาแบบลัก ไก่ปูนินกินเด้อจ้าแบบปูเขากินเนี่ย เขาก็แบบ อย่าลืมกด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องมาตังอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องมาตังกับน้องมานานาเพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปให้ทุกท่านผู้ ผู้ชมเบิ่งเด้อจ้าเขาขอขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนาตัง Channel บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย